สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลของงดรับของขวัญทุกชนิดในทุกเทศกาลเสริมสร้างการเป็นองค์กรคุณธรรมความโปร่งใสปราศจากทุจริตคอร์รัปชันขอบคุณในไมตรีจิตและความปรารถนาดีของทุกท่านค่ะ ในปี 2564 นะคะสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้กำหนดวิสัยทัศน์เป็นองค์กรสลากมุ่งเน้นนวัตกรรมส่งเสริมเศรษฐกิจสังคมเป็นที่ยอมรับของประชาชนค่ะ ขณะนี้กรรมการทั้ง 6 ท่านติดบัตรหมายเลขเรียบร้อยแล้วนะคะ และกำลังขึ้นไปยืนประจำอุปกรณ์ออกรางวัลตามหมายเลขที่ได้รับโดยการนำของเลขานุการค่ะ จากนั้นประธานกรรมการร่วมกับเจ้าหน้าที่กลุ่มงานเก็บกู้วัตถุระเบิดสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะตรวจอุปกรณ์ที่จะใช้ในการออกรางวัลด้วยเครื่องตรวจโลหะแบบมือถือหากตรวจพบโลหะอุปกรณ์ตรวจจะส่งสัญญาณเสียงพร้อมแสดงไฟสัญญาณสีแดง อุปกรณ์ที่ใช้ในการออกรางวัลประกอบด้วยภาชนะพลาสติกทรงกลม ตลับพลาสติกทึบแสงแบบเกลียวชุดละ10ตลับใช้บรรจุลูกบอลหมายเลข ลูกบอลหมายเลขที่มีหมายเลข0ถึง9ลูกละ1หมายเลขชุดละ10ลูกค่ะ ในงวดวันที่ 30 ธันวาคม 2563 สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลณอาคารออกรางวัลสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลถนนนนทบุรีอำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีประชาชนที่สนใจนะคะรับชมการถ่ายทอดสดได้ทางสถานีโทรทัศน์อมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ทางสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีเว็บไซต์สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลแอปพลิเคชันของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล รวมทั้งรับ